สวัสดีครับ นี่ลุงดำเช่นเคย วันนี้มาดูรถสวยคันหนึ่งเขาเรียกว่ายุค 90 ไม่ใช่ น่าจะก่อนยุค 90 นะครับ โตต้า นี่ toyota corona ใช่ไหม toyota corona เครื่องเดิมๆเลยนะครับ ตอนนี้ครับนี่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบหรือ ไฟเฟยห้องเครื่องสะอาดหมดจดเลยครับ นะรักษาความเดิมไว้หมดเลยนะครับ ใครที่ชอบรถเก่าหรือสไตล์รถเก่าออกไปแข่งขันกับเขาได้เลยครับ ชมรมรถเก่าต่างๆนะครับ ดูนะครับ ดู ไฟไม่ว่าจะเป็นการเครื่องไม่เยิ้มนะ เครื่องไม่เยิ้มนะครับดูครับนี่
คันนี้เยอะขาย
เครื่องเยิ้มไม่เยิ้มนะครับนี่ เครื่องไม่เยิ้ม ดูสภาพนะครับ ตกแต่งแล้วก็ดู ด้านหลังเราดูเครื่องดูอะไรอ้าวติดเครื่องโชว์หน่อยลูก ตอนนี้กำลังให้เจ้าของก็ติดเครื่องโชว์นะครับ เครื่องนะครับนี่ นะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ อ๋อทีเดียวติดนะครับเนี่ย ระบบคันเร่งระบบพัดลม นะครับมีคอยฮีโร่ทำใหม่ นะครับนี่ เสียงเงียบนะครับนี่ เดี๋ยวสัมผัส โอ้โห สภาพดีนะครับ ชมรมรถเก่าอยากได้มานี่ต่อภาษีเรียบร้อยนะครับนี่ ปิดฝากระโปรงหน่อยแล้วครับนี่ ปิดฝากระโปรงหน่อยดูผมรถ ปิดฝากระโปรงหน่อยครับ ครับ นี่ผมรถ เอาอยากขายเท่าไหร่ เอาบอกมาเลย
50ครับ50,000
50,000นะครับ ต่อรองกันได้
เราลองได้ครับผม
อ้าวเบอร์โทรก่อนให้เบอร์โทรก่อนนะ
0819622745ครับ
ชื่ออะไรชื่อเล่นนะ
ช่างติ๊กครับผมช่างติ๊ก
ช่างติ๊กนะครับ ดูสภาพนี่ครับ ช่างติ๊กนะครับนี่ รถเก่าเก็บเอาเปิดประตูรถให้ดูหน่อยเร็ว แต่ว่าระบบแอร์ระบบ
ฝั่งนู้นนะฝั่งนี้ติด
ดู เปิดประตูให้ดูถ้าเขาจะดูพวงมาลัยอ่ะ อ้าวตอนนี้เราจะเปิดประตู ดูความเก่าแล้วก็ความเขาเรียกว่าความคลาสสิกใช่ไหม ตอนนี้ก็เรียกรุ่นไหนนะ
โคโรนา
โคโรนาใช่ไหม ดูความคลาสสิกของเขานะครับนี่ นะครับนี่ กระจกความคลาสสิกนะครับ จะรักษาความเดิมๆมากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโคโรนา กระจกนะครับดูนี่ครับนี่ นะครับ สภาพสวยเลยนะครับนี่สภาพสวยไม่ว่าจะเป็นการแต่งไม่เป็นเก่าๆแล้วจะมี ระบบรักษาความเดิมแกดังแอร์เย็นมากนะครับแอร์เย็นมากแล้วประกันแอร์เย็นมากครับแอร์เย็นมาก ตอนนี้เรามาดูชุดหลังครับนี่บอก นะครับเดี๋ยวนี้ นะครับ ตอนนี้มาดูเบาะ นะครับตอนนี้ มาดูครับต่อรองกันได้นะครับ รถ กันเองนะครับจับมาแล้วก็เป็นการแล้วก็นะ จับมาใช้เอามาตอนแรกอะเจ้าของเขาก็เอามาใช้ นะครับแต่ที่นี้ เราจะเล่นรุ่นใหม่อีกทีนะครับนี่ ของใช้ทุกวันนะครับนี่ สภาพรถนะครับนี่ เครื่องแอร์เย็นนะครับใช้นะครับ คือลุงดำบอกว่ารถคันนี้นะ คือลักษณะสภาพเดิมๆในลุงดำให้ 90% นะครับนี่ 90% นี่ถือว่าใคร ที่เล่นรถโบราณ รถสไตล์หรูๆนี่ประมาณกี่ปีเนี่ยรุ่นนี้ประมาณนะ20 ปีขึ้นนะ20 ปี 30 ปีแล้วนี่ นะครับนี่ นะครับดูนี่ นะครับสภาพความเดิมนี่เปี้ยนะครับ ฝาเปลี่ยนฝากระโปรงสวยนะครับนี่ นะครับนี่
เลขเครื่องเป็นรหัส ST
เครื่องเป็นรหัสอะไรนะ
รหัส ST 150
เอาบอกก็ได้เครื่องอะ
ครับเลขเครื่องนะครับเป็นรหัส ST 150นะครับตัวนี้เป็นเครื่องโตโยต้าเป็นเครื่องเบนซินครับผม
เครื่องเบนซินนะครับ
ครับผมเครื่องเดิมๆเลยครับ
ครับผมโอเคเห็นไหม ประตูการเปิดการปิดของเขาเนี่ยดีทุกอย่างนะครับ คือคนรักษาอยู่ในสภาพเดิมหมดแล้วครับเนี่ย ประหยัดน้ำมันนะครับแต่ความคงเป็นสภาพเดิมรถเก่าสวยนะครับ สวยจริงๆนะครับลุงดำยังชอบเลย นะครับนี่ นะครับเดิมๆหมดทุกอย่างนะครับ หายากครับรถเดิมๆระยะ20 กว่าปีแล้ว ครับชมรมรถเก่าหรือไงที่เขาชอบรถเก๋งเก่าๆมา อันนี้ก็ไม่แพ้ใครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปโฉมรถนะครับรูปทรง สวยงามมากนะครับนี่ดูสภาพตรงนี้ นะครับตรงนี้ สวยงามจริงๆนะครับนี่ ใครสนใจรีบโทรมาเลยนะครับ โทรมาตามเบอร์ที่เขาบอกนะครับไม่ต้องโทรมาหาลุงดำโทรหาเจ้าของก็เลย ต่อรองกันมารถเครื่องติด นะครับต่อรองกันมาก็เอารถไปเลยนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับจากลุงดำครับ